สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็น้องๆป.3 ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับครูมุกใน ข้อสอบ NT ป.3 ปี 2561 ค่ะ ด้านความสามารถด้านการคำนวณ ต่อกันที่ข้อ 26 เลยค่ะ น้อยหน่าสำรวจสัตว์ที่เพื่อนๆชอบได้ดังนี้ นักเรียนจะมีอยู่ทั้งหมด 10 คนนะคะ คนที่ 1 ถึงคนที่ 10 สำหรับสัตว์ที่สำรวจมีอยู่ 4 ชนิดด้วยกันคือแมวกระต่ายช้างและสุนัขค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมา ดูข้อมูลแล้วก็สรุปข้อมูลกันก่อน ว่ามีนักเรียนที่ชอบแมวทั้งหมดกี่คน 1 2 3 4 5 6 7 7 คนค่ะ ชอบแมว กระต่าย 1 2 3 4 5 5 คนค่ะ ชอบกระต่าย ช้าง 1 2 3 4 5 6 6 คนนะคะ ชอบช้าง แล้วก็สุนัข 1 2 3 4 5 5 คนค่ะ ชอบสุนัข อันนี้คือแมว กระต่าย ช้าง แล้วก็สุนัข ข้อใดกล่าวถึงจำนวนนักเรียนที่ชอบสัตว์ได้ถูกต้อง ข้อที่ 1 ชอบแมวเท่ากับช้าง ชอบแมวคือ 7 คน ชอบช้างคือ 6 คน ข้อนี้ผิดนะคะ ข้อที่ 2 ชอบแมวมากกว่าสุนัขอยู่ 2 คน ชอบแมว 7 คน ชอบสุนัข 5 คน ชอบแมวมากกว่าอยู่เท่าไหร่ 7 ลบ 5 เหลือ 2 ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ตอบข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 3 ดูกันว่าทำไมถึงผิด ชอบสุนัขมากกว่ากระต่ายอยู่ 1 คน ชอบสุนัขมากกว่ากระต่าย ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าชอบสุนัขเท่ากันเลยกับชอบกระต่าย ข้อที่ 4 ชอบช้างน้อยกว่ากระต่ายอยู่ 1 คน ชอบช้างน้อยกว่ากระต่ายไม่ใช่ค่ะ ชอบช้างมากกว่ากระต่ายนะคะ ข้อนี้ก็ผิดเช่นเดียวกัน สรุปข้อที่ถูกคือข้อที่ 2 ค่ะ ไปต่อข้อ 27 เป็นเรื่องของแผนภูมิ แผนภูมิแสดงจำนวนสัตว์ชนิดต่างๆในสวนสัตว์แห่งหนึ่งดังนี้ มีสัตว์อยู่ 5 ชนิดด้วยกันค่ะ ชนิดที่ 1 คือลิง 2 คือเสือ ช้าง ม้า และฮิปโปค่ะ ข้างล่างค่ะ มีข้อกำหนดอยู่ว่า กำหนดให้รูปสัตว์ 1 รูปแทนจำนวนสัตว์ 10 ตัว เพราะฉะนั้นลิงตรงนี้จะมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย 10 20 30 40 50 ค่ะ ลิง เสือ 10 20 ค่ะ เราสรุปข้อมูลไว้เลย แล้วก็ช้าง 10 20 30 ค่ะ ช้าง 30 ตัว ม้า 10 20 ค่ะ สุดท้ายฮิปโป 10 ตัว โอเคค่ะ ได้ข้อมูลมาแล้ว มาดูกันที่สิ่งที่โจทย์ต้องการ จากแผนภูมิข้อใดถูกต้อง ข้อที่ 1 จำนวนช้างรวมกับม้ามีจำนวนมากกว่าลิง ช้างคือ 30 ค่ะ รวมกับม้า ม้าคือ 20 บวกกันค่ะ รวมกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 50 นะคะ จำนวนช้างรวมกับม้ามีจำนวนมากกว่าลิง ผิดค่ะ เพราะว่ามีจำนวนเท่ากับลิงเลย ข้อ 2 จำนวนฮิปโปรวมกับเสือมีจำนวนน้อยกว่าช้าง ฮิปโปคือ 10 ค่ะ รวมกับเสือคือ 20 รวมกันแล้วได้เท่ากับ 30 ช้างก็มีอยู่ 30 เท่ากันนะคะ ผิดอีกแล้ว ข้อที่ 3 ค่ะ ลิงมีจำนวนเท่ากับจำนวนของเสือรวมกับช้าง เสือคือ 20 ค่ะ รวมกับช้าง 30 เท่ากับ 50 ลิงก็มี 50 ลิงเท่ากับจำนวนเสือรวมกับช้าง เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือข้อที่ 3 ค่ะ มาดูข้อ 4 ว่าทำไมถึงผิดนะ สวนสัตว์แห่งนี้มีจำนวนสัตว์ทั้งหมด 120 ตัว เพราะฉะนั้นเราต้องนำจำนวนสัตว์ทั้งหมดมารวมกันนะคะ มารวมกันครูมุกก็จะรวมเลย 20 บวกกับ 30 เป็น 50 50 บวกกับ 50 เป็น 100 แล้วก็ 100 นะคะ บวกกับ 20 เป็น 120 บวกกับ 10 เป็น 130 สวนสัตว์แห่งนี้มีจำนวนสัตว์ทั้งหมด 120 ตัวก็เลยผิดค่ะ เพราะมีตั้ง 130 ตัว โอเคค่ะ ไม่ยากกันเลยนะ ไปต่อกันเลยที่ข้อ 28 พอมาถึงข้อ 28 นั้นนะคะ จะเป็นในส่วนของแบบเติมคำ เพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อสอบที่อยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ในข้อสอบเลย เด็กๆก็จะต้องเขียนชื่อตัวเอง ชื่อนามสกุลตัวเองเนี่ยลงไปนะคะ เด็กชายคณิตเรียนเก่ง เรียนเก่ง โรงเรียนก็ว่าไปห้องสอบที่เลขที่นั่งสอบกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็อ่านตอนคำสั่ง ตอนที่ 2 แบบเติมคำข้อ 28 และ 29 สำหรับปี 2561 นี้นะคะ ให้นักเรียนหาคำตอบที่ถูกต้องแล้วเขียนเติมคำตอบให้ถูกต้อง ข้อละ 1 คะแนนรวม 2 คะแนน อันนี้คือปี 2561 เนาะ ข้อ 28 ค่ะ สถิติจำนวนผู้ใช้บริการนำเที่ยวของบริษัทแห่งหนึ่งโดยไปเที่ยวในจังหวัดต่างๆ ดังนี้ กรุงเทพ 80 คน ภูเก็ต 120 คน เชียงใหม่ 100 คน ชลบุรี 80 คน กระบี่ 120 คน โจทย์ถามว่าจำนวนผู้ใช้บริการนำเที่ยวในกรุงเทพ รวมกับชลบุรี มากกว่ากระบี่อยู่กี่คน เพราะฉะนั้นจังหวัดที่เราจะนำมาคืออันแรกค่ะ กรุงเทพ แล้วก็ชลบุรี เอามารวมกันค่ะ กรุงเทพ 80 คน ชลบุรี 80 คน บวกกันค่ะ 80 บวก 80 ได้เท่ากับ 160 อันนี้ไม่ยากเลยสำหรับน้องๆป.3 นะคะ ตัวเลขบวกไม่ยากเลย ได้ 160 มากกว่ากระบี่อยู่กี่คน กระบี่ค่ะ คือ 120 มากกว่าอยู่กี่คน แสดงว่าต้องนำมาลบกัน 160 ลบ 120 ค่ะ เท่ากับ 40 คนเพราะฉะนั้นก็ตอบเลยนะคะ วิธีการตอบคือยังไง วิธีการตอบจะต้องตอบหน่วยด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็จะตอบว่า 40 คน เรียบร้อยนะคะ นี่คือวิธีการตอบ ไปต่อกันที่ข้อ 29 ข้อ 29 บอกว่า ถ้ากระทง 1 ใบใช้กลีบดอก 25 กลีบ นักเรียน 3 คนทำกระทงคนละ 2 ใบ ต้องใช้กลีบดอกทั้งหมดกี่กลีบ คนที่ 1 ค่ะ คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 1 ทำกระทงนะคะ กระทงใบที่ 1 ก็ 25 กลีบ ใบที่ 2 ก็ 25 กลีบ รวมกันก็เป็น 25 บวก 25 เป็น 50 ค่ะ คนที่ 2 ก็ 25 บวก 25 รวมกันก็ 50 คนที่ 3 ก็ 25 บวก 25 รวมกันก็ 50 เพราะฉะนั้น 3 คนรวมกันก็ 50 บวก 50 บวก 50 เท่ากับ 150 ตอบ 150 กลีบ แต่บางคนบอกว่าคุณครู หนูไม่อยากทำวิธีนี้ หนูสามารถทำวิธีอื่นได้ไหม ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาดูวิธีที่2 นักเรียน 3 คนทำกระทงคนละ 2 ใบ เพราะฉะนั้นคนที่ 1 ก็ 1 ใบ 2 ใบ คนที่ 2 ก็ 2 ใบ คนที่ 3 ก็ 2 ใบ เพราะฉะนั้นทั้ง 3 คนจะทำกระทงทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ใบ กระทง 1 ใบใช้กลีบดอก 25 กลีบ ดังนั้นก็ 6 คูณ 25 ได้เช่นเดียวกันนะคะ 6 คูณ 25 เราก็จะนำ 6 คูณ 5 เป็น 30 ใส่ 0 ทด 3 นำ 6 คูณ 2 เป็น 12 บวกตัวทดอีก 3 เป็น 15 ได้คำตอบเป็น 150 เช่นเดียวกัน ใครถนัดวิธีไหนเลือกใช้วิธีนั้นได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่ข้อ 30 ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 30 ข้อสุดท้ายเป็นแบบแสดงวิธีทำ แบบแสดงวิธีทำคือให้นักเรียนแสดงวิธีทำอย่างละเอียด พร้อมเขียนคำตอบลงในกระดาษคำตอบ มีมูลค่าคะแนนอยู่ 6 คะแนนด้วยกัน โจทย์มีอยู่ว่า ลุงดำใช้เวลาใส่ปุ๋ยต้นไม้ 3 ชั่วโมง 20 นาที ลุงแดงใช้เวลารดน้ำต้นไม้ 2 ชั่วโมง 40 นาที ลุงดำใช้เวลาใส่ปุ๋ยมากกว่าลุงแดงรดน้ำต้นไม้เท่าไหร่ เด็กๆหลายคนค่ะ เจอโจทย์แบบนี้เข้าไป ไม่รู้จะเขียนอะไรนะคะ ดังนั้นจึงปล่อยว่าง คุณครูที่ตรวจให้คะแนนก็จำเป็นที่จะต้องให้0คะแนน เมื่อเราเจอโจทย์แบบนี้นะคะ ครูมุกบอกเลย ให้เราเขียนค่ะ มีอะไรให้เราเขียนลงไปเลยนะคะ มีอะไรให้เราเขียนลงไปเลย อันนี้โจทย์ก็ปราณีเราสุดๆแล้วว่าลุงดำนั้นใช้เวลาใส่ปุ๋ยมากกว่าลุงแดงอยู่แล้วนะคะ แล้วถามว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่ วิธีการพิจารณาของครูมุกนะคะ ครูมุกก็จะพิจารณามาเป็นลักษณะของ แถบนะคะ แถบ อันนี้คือลุงดำค่ะ ลุงดำ ไม่ใช่ลำดุงนะ ลุงดำ 3 ชั่วโมง 20 นาที ตั้ง 3 ชั่วโมงนะ ลุงแดง 2 ชั่วโมงค่ะ แสดงว่าลุงแดงนั้น น้อยกว่าเนาะ จากนั้นค่ะ เขาก็บอกว่าลุงดำเนี่ยใส่ปุ๋ยมากกว่า ถูกต้องค่ะ เพราะตรงนี้คือส่วนที่เท่ากันนะคะ แล้วตรงส่วนนี้ที่ยื่นออกมานี่คือส่วนที่มากกว่า แล้วมากกว่าอยู่เท่าไหร่ นั่นก็คือเราจะต้องนำเวลาที่ลุงดำใช้ หักออกด้วยเวลาที่ลุงแดงใช้หรือวิธีการลบนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเราก็เริ่มกันเลยนะคะ การบวกลบเป็นเวลาเป็นชั่วโมงนาทีนะคะ เราก็ใส่ด้านบนเลยว่ามี2คอลัมน์ อันแรกคือชั่วโมง อันที่2คือนาที แล้วเราก็จะต้องใส่ตัวเลขให้ตรงค่ะ ลำดับแรกก็ใส่ข้อมูลนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเลย ลุงดำใช้เวลาใส่ปุ๋ยต้นไม้ เขียนลงไปเลยค่ะ ลุงดำใช้เวลาใส่ปุ๋ยต้นไม้ ชั่วโมงคือ 3 นาทีคือ 20 ตรงนี้เราจะได้คะแนนไปแล้วนะคะ อันที่จริงเราได้คะแนนตั้งแต่ตรงนี้แล้วค่ะ ตั้งแต่เขียนว่าชั่วโมงและนาที ตรงนี้กรรมการให้คะแนนไปเลยนะคะ แล้วก็ลุงดำใช้เวลาใส่ปุ๋ยต้นไม้ 3 นาที 3 ชั่วโมง 20 นาที ตรงนี้ก็ได้อีกนะคะ ตรงนี้ก็ได้คะแนนไปอีก ต่อไปสิ่งที่โจทย์ให้มาอันที่2กำหนดให้อันที่2คือลุงแดงค่ะ ลุงแดงใช้เวลารดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ 2 ชั่วโมง 40 นาที อันนี้ก็ได้คะแนนไปอีกนะคะ ได้คะแนนตามมาติดๆเลย เสร็จแล้วก็ขีดเส้นคั่น แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบ แล้วก็จะได้ว่า ลุงดำใช้เวลามากกว่าลุงแดง ตรงคำตอบมันนะคะ ลุงดำใช้เวลามากกว่าลุงแดง เราก็ลบกัน 20 ลบ 40 20 นาทีลบ 40 นาทีไม่ได้ เราก็ไปยืมตรงชั่วโมงมา จาก 3 ชั่วโมงก็จะเหลือ 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ 1 ชั่วโมงก็เป็น 60 นาที ดังนั้น 60 บวกกับ 20 ก็จะเป็น 80 นาที 80 ลบ 40 ก็จะเหลือ 40 นาทีนะคะ นี่คือในส่วนของคำตอบที่ได้ออกมา คือ 40 นาทีค่ะ 3 ลบ 2 ลบ 2 ก็เหลือ 0 ตรงนี้ ดังนั้นเราก็เขียนตอบเลยค่ะ เราก็เขียนตอบได้เลย ตอบ ลุงดำ ลุงดำใช้เวลามากกว่าลุงแดง 40 นาที จบค่ะ ได้คะแนนไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับข้อสอบ NT ป.3 ปี 2561 ความสามารถด้านการคำนวณนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้เด็กๆทุกคนทบทวนแล้วก็หัดทำลองทำ รับรองว่าเจอข้อสอบแล้วสามารถที่จะประยุกต์ แล้วก็หาคำตอบได้อย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ครูมุกขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ